โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสัปดาห์ที่ 16 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 มีเตะกัน 11 คู่ คู่แรกเวลา 19:30 น.ไอ้แมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมอันดับ 8 เปิดรังรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมทีมอันดับ 15 22 นาฬิกายุงทองลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 เปิดบ้านรับการมาเยือนของพลีมัธทีมอันดับ 19 เซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชทีมอันดับ 5 วัตฟอร์ดทีมอันดับ 16 เปิดบ้านรับการมาเยือนของรอตเทอร์แฮมทีมอันดับ 22 คาร์ดิฟซิตี้ทีมอันดับ 7 เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ทีมอันดับ 17 โคเวนที่ทีมอันดับ 20 เปิดบ้านรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้ทีมอันดับ 13 ฮัลซิตี้ทีมอันดับ 9 เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทีมอันดับ 21 มิดเดิลสโบทีมอันดับ 12 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูง ควีนสปาร์คเรนเจอร์ทีมอันดับ 23 เปิดบ้านรับการมาเยือนของบริสตอลซิตี้ทีมอันดับ 11 อิปสวิชทีมอันดับ 2 เปิดบ้านรับการมาเยือนของสวอนซีทีมอันดับ 14 และเชฟฟิลด์เวนเดย์ทีมอันดับ 24 เปิดบ้านรับการมาเยือนของมิลวอลทีมอันดับ 18 ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ